สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาดูโมเมนต์ที่มีแฟนๆหลายคนนะครับ ที่ต่างเอามาพูดถึงอย่างที่เราได้รับชมกันไปเลยนะครับ เมื่อวานซาดิเย่ก็ได้พบกับเฟเนบาเช่ซึ่งคลิปนี้เราก็มาดูโมเมนต์ที่กองเชียร์ไทยหลายๆคนก็มีการพูดถึงกันนะครับ ก็เป็นช็อตที่ชัชชุอรโมกศรีของเรากำลังวอร์มนะครับ ก็มีการขึ้นตบหัวเสา แล้วก็จังหวะที่ลงก็มีการเอาตัวลอดมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นฝั่งของเฟเนบาเช่ งานนี้แฟนๆตาดีก็มองไปเห็นน้องเฟดนะครับที่กำลังชี้มาที่บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีของเรา แล้วก็มีการไปพูดคุยกับเพื่อนๆครับ ซึ่งหลายๆคนก็บอกนะครับว่าน้องเฟดก็น่าจะมีการจับตามองบุ๋มบิ๋มอยู่แล้วครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็นผู้เล่นต่างชาติ แล้วก็ถือว่าเป็นตัวตบหลักอีกหนึ่งคนของซาดิเย่ครับ ซึ่งงานนี้ก็เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับ นัดหน้าซาดิเย่พบกับทีมของบอสโควิด เชื่อว่ารอบนี้ซาดิเย่จัดเต็มแน่นอนครับ